พี ดี ที Go Out ครับวันนี้เราพาทุกคนมาที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านลิไข่นางแลในที่อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีธรรมชาติที่สวยงามมากนะครับ อย่างด้านหลังของเราเป็นลำธารที่ไหลผ่านใจกลางหมู่บ้านแล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเลยทีเดียว วันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินชมธรรมชาตินะครับ ไปเที่ยวที่นาขั้นบันไดของบ้านลิไข่กัน เขาบอกว่านาขั้นบันไดที่นี่อยู่ท่ามกลางขุนเขาเลย แล้วก็อยู่ในป่าต้นน้ำตรงนู้นนะครับ ต้องเดินเข้าไปอีกประมาณ สองถึงสาม กิโลเลยทีเดียว เป็นหนึ่งไฮไลท์ของบ้านลิไข่เลยนะครับ จากตัวหมู่บ้านเดินเข้าไปที่นาขั้นบันไดด้านในนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามกันมาเลยนะครับไป
หากใครที่มาเที่ยวเชียงรายในช่วงหน้าฝนแล้วอยากเจอธรรมชาติสีเขียวๆสดชื่นสบายตานะครับ อยากแนะนำให้มาที่นี่ บ้านลิไข่ หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อนะครับ แต่ว่าที่เนี่ยตั้งอยู่ในอำเภอเมืองเชียงราย ห่างจากตัวเมืองเพียงแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ การเดินทางมาก็ง่าย ได้สัมผัสบรรยากาศความงามของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาน้ำตก วิถีชีวิตของคนในชุมชน แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายเลยล่ะครับ
ตอนนี้เราอยู่บริเวณที่จอดรถปากทางเข้านาขั้นบันไดนะครับ ซึ่งเราจะต้องเดินเท้าเนี่ยเข้าไปประมาณ สอง กิโล อันนี้ก็เป็นแผนที่นะครับเส้นทางการท่องเที่ยวในตำบลนางแลของจังหวัดเชียงราย ซึ่งระหว่างทางเนี่ยก็จะเจอกับ มีทั้งน้ำตกนะครับ มีนาขั้นบันได มีหลายอย่างเลยทั้งดอยทั้งผาหินต่างๆ แต่ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปนาขั้นบันไดกันนะครับ ซึ่งเดินเข้าไปประมาณ สอง กิโลด้วยกัน มาดูกันครับว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับระหว่างทางที่เดินไปนาขั้นบันไดของบ้านลิไข่เนี่ย เราก็จะเจอกับธรรมชาติที่แบบ ร่มรื่นมากนะครับ แล้วก็ตลอดเส้นทางเนี่ยก็มีลำน้ำมีน้ำตกอยู่หลายจุดนะครับ แล้วก็มีโขดหินที่ ลดหลั่นกันไป เป็นหินก้อนใหญ่ก้อนเล็กแบบลดหลั่นกันไปทำให้เป็นวิวน้ำตกที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูทางที่เราจะต้องเดินขึ้นไปอีกนะครับ จริงๆแล้วเส้นทางที่จะเดินไปที่นาขั้นบันไดเนี่ยสามารถนำรถจักรยานยนต์ขับขึ้นไปได้ แต่ทางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่ฝนตกเนี่ยหน้าฝนเนี่ยไม่แนะนำให้ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไป เพราะว่าอาจจะลำบากสักนิดหนึ่งนะครับทางเนี่ยก็เป็นทางที่เป็นโคลนเป็นลูกรังหน่อยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นแต่ว่าเราเดินมามันอาจจะรู้สึก เหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าได้ชมวิวชมบรรยากาศโดยรอบเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เราต้องมาหาเองมาหาประสบการณ์ที่อยู่นอกบ้านนะครับ ใครที่เป็นสายธรรมชาติ สายวิ่งเทรลปีนเขาเดินป่าเนี่ยน่าจะชอบนะครับสำหรับการมาเดินไปที่นาขั้นบันไดของบ้านลิไข่จังหวัดเชียงรายนะครับ เส้นทางแบบว่าดู adventure นิดหน่อยนะครับ ผ่านพื้นที่ที่เป็นไร่นาของชาวบ้านด้วย อันนี้อันนี้ก็ดูเหมือนแบบ เป็นนาขั้นบันไดเหมือนกันนะครับ ที่อยู่ด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้ที่เราได้ยินเสียงน้ำตกนี่ คือเดินเลาะลำน้ำไปเกือบตลอดเส้นทางนะครับ นี่เป็นเส้นทางที่บอกว่ารถยนต์เนี่ยไม่สามารถที่จะขับเข้ามาได้ ส่วนรถจักรยานยนต์ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ อย่างที่บอกเพราะว่า ระหว่างทางเนี่ยเป็นแบบนี้ตลอดทางเลยนะครับ ก็มี คอนกรีตบ้างที่เทไว้สำหรับเส้นทางสัญจรของรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนที่เป็นป่าสักนะครับ ตอนแรกเราสังเกตเห็นป้ายเล็กๆสีขาวแบบนี้ ก็คิดว่าเป็นป้ายโฆษณาอะไรหรือเปล่านะครับ แต่พอดูใกล้ๆเนี่ยเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นลิไข่ flower ซึ่งบนต้นของต้นสัก แต่ละต้นที่มีป้ายติดเนี่ยก็จะมีพันธุ์กล้วยไม้ต่างๆนะครับ ที่อยู่ด้านบนที่อยู่บนยอด ของต้นสักในแต่ละต้นนะครับ ก็จะมีพันไม้บอกชื่อพันธุ์อะไรวงตระกูลอะไรนะครับ ใครที่เดินไปนาขั้นบันไดของบ้านลิไข่เนี่ยก็สามารถแวะชมแล้วก็ศึกษาพันไม้ต่างๆของบ้านลิไข่ก็ได้เช่นเดียวกัน เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่นอกจากเราจะเดินไปที่นาขั้นบันไดแล้ว เรายังได้ศึกษาเกี่ยวกับพันไม้ต่างๆของบ้านลิไข่ด้วยนะครับเหลือนาขั้นบันไดอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ เราจะถึงนาขั้นบันไดของบ้าน ลิไข่แล้วนะครับ อีกหนึ่งกิโลเท่านั้น เราเดินมาประมาณเกือบ สอง ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยนิดนึง เดินมาถึงนาขั้นบันไดของบ้านลิไข่ปุ๊บที่เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ ฝนตกลงมาอย่างหนักเลย เราใช้เวลาพอสมควรนะครับ ตอนเดินเนี่ยยังแดดเปรี้ยงอยู่เลย ตอนนี้จากที่เปียกเหงื่อเนี่ยกลายเป็นเปียกฝนแทนนะครับ ถ้าใครที่จะมาเที่ยวในช่วงหน้าฝนช่วงเขียวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังเป็นช่วงหน้าฝนอยู่เนี่ย แนะนำว่าให้พกร่มหรือว่าเสื้อกันฝนมาด้วยนะครับ เพราะอาจจะเจอแบบเรา แต่ว่าเรามีร่มมาสองคันด้วยกัน แต่ก็ยังเอาไม่อยู่นะ เดี๋ยวรอฝนหยุดแป๊บนึงเดี๋ยวพาไปจุดที่เป็นนาขั้นบันไดนะครับ ด้านหลังเนี่ยเห็นแล้วว่าสวยมากนะครับ อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับสำหรับนาขั้นบันไดบ้านลิไข่ เป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยแวะถ่ายรูป ซึ่งด้านหลังก็จะเห็น ทุ่งนาที่เป็นขั้นบันไดนะครับลดหลั่นกันไปแบบแบบนี้ สีเขียวนะครับ แบบตัดสลับกับสีท้องฟ้า แต่ว่าวันนี้ท้องฟ้าอาจจะไม่เปิดสักนิดนึงเพราะว่าฝนตกนะครับ ก็จะเจอกับความงดงามของธรรมชาติ แล้วก็ทิวเขาที่บ้านลิไข่เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่เงียบสงบแล้วก็ธรรมชาติมากๆ แบบสดชื่นมากนะครับ นี่ อันนี้เป็นแค่จุดแรกนะ แต่ว่าจริงๆแล้วนาขั้นบันไดที่เห็นวิวเยอะๆ ต้องเดินเข้าไปอีกนะครับ
นาขั้นบันไดจุดที่หนึ่งนะครับเป็นบริเวณที่เป็นทุ่งนากว้างๆอยู่ท่ามกลางหุบเขา ซึ่งถือว่าสวยงามเลยทีเดียวเขียวขจีสบายตานะครับ จริงๆแล้วมีจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดไฮไลท์อยู่ด้านบนนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นไป เพราะว่าตอนที่เรามาเนี่ยฝนตกหนักมาก แล้วก็ทำให้ทางเนี่ยลื่นนะครับ ก็เลยพามาดูแค่ตรงที่เป็นนาขั้นบันไดของบ้านลิไข่บริเวณนี้ แต่ก็สวยงามไม่แพ้จุดชมวิวที่อยู่ด้านบนเลยนะครับ ใครที่มาท่องเที่ยวแล้วอยากเห็นทุ่งนาสีเขียวๆเนี่ยแนะนำว่าให้มาในช่วงหน้าฝนนะครับ หรือว่าช่วงประมาณเดือนกันยายน ถึงเดือนตุลาคมปลายฝนต้นหนาวก็ได้ หรือใครที่อยากเที่ยวในช่วงที่เป็นแบบว่าทุ่งนากำลังออกรวงเป็นสีทอง ก็แนะนำว่าช่วงเดือนพฤศจิกายน ช่วงหน้าหนาวก็ได้เช่นเดียวกัน แถมยังมีลำน้ำที่เป็นต้นน้ำนะครับ สายน้ำเย็นๆสำหรับใครที่เดินมาเหนื่อยๆได้ลงไปผ่อนคลายเอาเท้าแช่น้ำนะครับ ก็รู้สึกสดชื่นดีเหมือนกันนะครับ
จากฝนที่ตกแล้วเราเป็นผู้ประสบภัยนะครับ ตอนนี้ ฟ้าหลังฝนเนี่ย สดใสมากนะครับ แล้วก็อากาศดีมากเย็นสบายเลย หลังจากที่เดินมากันประมาณ สอง กิโลนิดๆนะครับ มาจนถึงนี่ใช้เวลาประมาณชั่วโมง สอง ชั่วโมงนะครับ ก็เดินมาถึงนาขั้นบันไดของบ้านลิไข่ที่อยู่ด้านหลังของเรานะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่หนึ่งที่เป็นนาขั้นบันได อยากแนะนำสำหรับคนที่จะเดินมาที่นาขั้นบันไดบ้านลิไข่นะครับให้เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าที่อาจจะใช้สำหรับเดินป่าหรือว่ามีดอกยางดีๆหน่อยนะครับ หรือเป็นน้ำดื่มอาหารที่เป็นขนมต่างๆ แนะนำว่าไม่ควรจะทิ้งขยะที่เป็นพลาสติกนะครับ ทิ้งไว้ในธรรมชาติ เพราะว่าที่นี่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เส้นทางที่เป็นอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ ดังนั้นแล้วเอามาเท่าไหร่เก็บออกไปเท่านั้นด้วยนะครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ยให้เตรียมร่มหรือว่าเสื้อกันฝนมาด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเดินไกลสักนิดนึงใช้เวลานิดนึง แต่ได้ชื่นชมกับธรรมชาติตลอดสองข้างทางเลย รวมไปถึงพอถึงปลายทางของเราแล้วเนี่ยได้เจอกับนาขั้นบันไดที่เป็นนาข้าวทุ่งนาสีเขียวแบบนี้สบายตามากเลยนะครับ เรียกได้ว่าหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย ก็อยากแนะนำนะครับ อีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่ใครที่มาเที่ยวเชียงราย อยากดูธรรมชาติ อยากชมธรรมชาติ แนะนำมาที่นี่ที่บ้านลิไข่นะครับ มาดูนาขั้นบันได นอกจากนี้ก็ยังมีเส้นทางอื่นๆ มีทั้งน้ำตก รวมไปถึงไปดูวิถีชีวิต มีคาเฟ่ร้านอาหารต่างๆ มากมายเลยนะครับ ตอนนี้ขอตัวไปดื่มด่ำกับธรรมชาติที่นี่ก่อนนะครับ เขียวขจีสบายตามาก สดชื่นมากๆในช่วงหน้าฝนช่วง green season แบบนี้นะครับ